สุดายเราเนี่ยีไดายแต่เขาเฒ่ากอดวันบ้าเดียวเลยนี่แต่หมอรักนงตาสอบที่เดเป็นไตเฮดก็เป็นตาครับตอนพี่นาทักัานโค้งโมแต่ละเลยมีชื่หน้าไม่้ไม่จะหมอแต่ งานหนเลยจะเสียคือตั้งทีรไมางเกิดนั่งซื้อจะต้องทั้งทดึงากเมื่อวันเหือเมื่อคน้านก็คนรอนในเมื่อจบคนรอนไหวากับหยาอ่อนคือจะป้องกันกินหยาอ่อนเกิดหาอินกีนก้ามินกับสน เดีนบ tamam, <Ay glorious. S 1> ่มาลังจำปีกว่าอายุสิสามเป็นสเตหน้าเออเจ้าจะบอกเปล่านีเนลียตใสมากเป็นเ่าไยสีเทาแต่ว่าดวงสะพานเทาแล้ว้นมาไยเทาแล้วเ่าห่วเอยจยดตรงมาหเป็นนาราลุนโ Si hai pu tau dukwa hai mai noi noi Kip kip hai pu kau kau fami Si hai ki mai nau o o Koi la sa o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  Koi la sa บ้านานๆเครื่องนี้ยังซิ่งเข้าเมาทั้ง <laughs>

ยามพักเฮ็ดเลยทางบ้านที่ลาดมีนจึ๊บๆเบิดทุกห้องนี่เฮ้ยในบ้านลูกนี่ยกกลับไปก่อนนี่หัวลำพะน้ําหลังทางพวกทําในโคนตางโดนกลับไปซักกวนหัวลำแหมกวนหัวมาบ่ไปซักตะวันตกขอผู้นี่แหละพุ่นน่ะขอ <coughs>

บ่บ่อั่นแม่ข่อยสิไป <laughs>

mà subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn โยมนี่ยามเป็นหมดทั้งบอกทั้งบอกทั้งขึ้นมาได้ยามหมดทุกบ่อนมีกากามือกาสอน <Sý>

เติมไาที่ปูนลูกายมันเหียนง่าขอมันเงินผัดบอหลายแเขไมันได้ทัเงินากธนาคารมันเส้นใหญ่มอก็เอตงัน็เาะกันออกมาเตนมา็ตนเันอมาแตนเป็นตาตาแตาแเป็นลูกไผ่เพื่อะไู แต่เอรัเป็นวันดอไปสนหูสยก็อยากไเอาวันเป็นูเอาวันเ้ปูขอแค่ไหไปไดงหนก็ไปมัคมงตเอ ท้องนอคอยลักษมณ์แต่ลักษณะดีใครนี่ข้าเสียส่วนแกโคอาอาแห่งลับบอดจับตายดีนักใหญ่ลายให้ดีแห่งใครเรื่องนี้เป็นผู้ขายที่การลักของคอยแตงเรนมาขั้นแรกอยากใช้ตาข้าแม่หาจะทราบลอยจะมีคนไปบ่ายครั้งสองถุงเดียวครับไม่จะบอกว่อยเอาอยากกันติดวัด

พอสัมปันเสร็จแล้วก็พายนัวพู๋ถึงเป็นไผสิไหน

ชื่อให่เริ่ีันเต่าในหัวเขาีแล้ือใหม่ไปฟางนำมโนกับเที่กษัยับเลี้ยวตองย่ตเป็นไปได้ยังออกดักออาะาันเดาไปเอาสาสามีุ่งุคุ้สังหดบนขงเรียงฮักโมุ้ให้ายคุณต่อเอจมีบันเนื้อมน số bom thừng thì bà so ba thì bà chầu hàng năm hàng năm không sao, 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 โตหันอบ่นทองบอตัดเดียวสีสองสัเป็นทสง

สีต้สีดำหนาด้วบเอื่อแก้วลูกไทยขับออกอัพพอภูอเ่าตาบอยเอซืออัเมนตัตาอีตาทักมาน้าสีได้ขาอ่อนไหวโอ้สีใด้ขาอ่อนไหปั่ยางอบปอนนอกให้เจ้าเจ็ดจ้าปอนผัวสีเป็นทัจันทวันยีมานวันบังยัน้ำในมักบุยับน้ำในมันบุแกะตืกตุกนุ้งย้ายสี อันนนยังคนไทอันนัายูสิบมู่้สิบ้องดทยนะครับนาเป็นการพบกันขึ้นมอย่างนีนางโนให้ที่นีผู้นผู้สาวพีเสียน่งตาหกแมเจ้าแมสาาเมืองหทาตอกุตง เ็กต้องรูสงสงาดสงสงข้าพลาอยู่ดงงาใรดูร็มดูดีดูดีวิ่งเฮ้ลกเ้ใหญ่ผู้ัทธาภัยยาและสัทธาโลกธาใจขอมาเราเรื่องศสัทธาเป็นต้น แม่ทั้งไม่กนมินาโมธานาทั้งเดงให้มากดีแม่คือแสงแก้วคอยมานแม้สาบุมลอนี้ให้ดีแก่ความสูงกาเรทีความถุกพญานุเบกยการสีจูบดไว้ล้ำไหลแต่ขออัตตานี้อาภัหอนี่ลาจังสีนาให้บุญนี้พาลาบุญนั้นพาลาสุงใ้แม่มันแม่คตสาบุลในเมือนี้มาลามีเดชเข้ามาฮุมเจ้าเด จีิเขอไรลงหานแมตาหวานเจ้าต่อไปจีบเขาพักไปปลังไปสักนีสักนีเลาไปสังไปสักนีสีหน้าทุกในคอของจักรวาลแม่ตาเลยเห็นตาไปห้วยต้อกไปแต่หยาดันต่างนี่ยังหนุนเจ้ากั